บ้าเหรอคุณเรื่องนี้ตอบไม่ได้หรอกตอบไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่ได้ทำงานอะคำถามที่ 2กำลังเปิดนโยบายกลางมาเลย ขึ้นโพเดียมมาให้เวลา 15 นาที ดันมีคำถามแทรกอยู่ๆก็ฉันอยากจะถามเรื่องนี้เฮ้ยทำไงกำลังเป็นประเด็นร้อนเลย ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ทำยังไง คืออันนี้ไม่ได้ มันก็จะต้องมีฝ่ายที่อยู่ๆคุณเข้ามาแบบเหมือน take place เลยนะ เป็น Code Zero <laughs> อะไรก็ว่ากันไป ส่วนมากเขาก็จะมีการอะไรยื่นโพย ยื่นโพย ยื่น speech ยื่นกันไปตรงนั้นอะถ้าตอบไม่ได้ก็ต้องมีคนตอบให้อยู่แล้ว คือถ้าคนไม่มีประสบการณ์ยังก็ต้องมีคนตอบให้แต่ใช้เสียงตัวเองใช้หน้าตัวเอง เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเราเป็นผู้นำนะเราก็จะต้องมีความคิดเป็นของตัวเองถูกปะเราก็จะต้องตอบคำถามได้ด้วยตัวเองถึงแม้ก่อนที่จะพูดออกไปใน public แล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีการกลั่นกรอง แล้วก็มีการโหวตมี meeting กันก่อนเบื้องหลังก่อนที่จะมาออกเบื้องหน้าว่าเฮ้ย1 2 3 4คืออะไรอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะ เฮ้ยยังไม่รู้จะตอบว่าอะไรแล้วยังคิดไม่ออกหรือตอบไม่ทันหรือจำไม่ได้ หรือไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้พอไม่มีประสบการณ์เรื่องนี้คุณแล้วเวลาข้อมูลเยอะๆอ่ะมันอัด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 แน่นเข้าไปสมองมันระเบิด แล้วมันก็จะจำอะไรไม่ได้อยู่มันก็ blank ไงเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่ได้อยู่ในวงการนี้ เหมือนกันเวลาใครเชิญไปพูดเรื่องการเมืองดิฉันก็พูดไม่ได้นะแต่ถ้ามันพอเริ่มศึกษา เริ่มมีความคุ้นชินอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะพอจะพูดได้บ้าง แต่ถ้าจะถามเรื่องนโยบายถามเรื่องอะไรใครจะไปตอบได้ ถ้าไม่ได้ทำงานอะ ถ้าไม่ได้ทำงานจริง ถ้าไม่ได้อยู่ในวงการนั้นๆ ไม่มีทางตอบได้คุณ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็คือเรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิและประสบการณ์เลย คุณคิดยังไงเม้นมาบอกหน่อยสิ